มีคำถามหนึ่งที่คนจำนวนไม่น้อยกลัวที่จะพูดออกมา แต่ซ่อนไว้ลึกในหัวใจว่าถ้าฉันรู้สึกต่างไปจากคนอื่น ฉันยังเป็นที่รักของอัลลอฮ์หรือเปล่า คำตอบก็คือใช่ค่ะ ถ้าคุณยังสู้เพื่อพระองค์ พระองค์จะไม่ทอดทิ้งคุณอย่างแน่นอน ความรู้สึกไม่ใช่บาป แต่การทำตามความรู้สึกโดยละเมิดบทบัญญัติต่างหากที่ต้องระวัง อัลลอฮ์ตรัสว่า และจงอย่าเข้าใกล้สิ่งลามกอนาจารทั้งที่เปิดเผยและปิดบัง ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเคยกล่าวว่า ทุกลูกหลานของอาดัมล้วนทำผิด และผู้ที่ดีที่สุดคือผู้ที่กลับตัว การรู้สึกไม่เหมือนคนอื่น ไม่ใช่ความผิด แต่การเลือกทำตามความรู้สึกโดยฝืนคำสอนอิสลาม คือสิ่งที่ต้องชะลอ และหากคุณยังกลัวอัลลอฮ์ คุณก็ยังเป็นผู้ศรัทธาในสายตาของพระองค์ ท่านนบีลูตอะลัยฮิสสลาม คือหลักฐานว่าบททดสอบเรื่องเพศวิถีไม่ใช่เรื่องใหม่ และศาสนามีคำตอบอย่างชัดเจน แท้จริงฉันรังเกียจการกระทำของพวกเจ้า อัลลอฮ์ไม่ได้เงียบเฉยกับเรื่องนี้ แต่ให้แบบอย่างชัดเจนว่าเราควรอยู่ห่างจากการปฏิบัติ แต่ไม่ละทิ้งความเมตตา และโอกาสสำหรับผู้ที่อยากกลับตัว อิสลามไม่ได้ไล่ใครออกจากศาสนา แต่อิสลามเรียกให้ทุกคนกลับมาหาอัลลอฮ์ด้วยหัวใจที่สะอาด และไม่มีบาปใดที่อัลลอฮ์ไม่อภัยให้ ถ้ากลับตัวอย่างจริงใจ จุดสมดุลของคนที่กำลังสับสนคือ อย่าทิ้งอัลลอฮ์แม้ในวันที่ใจยังไม่มั่นคง อัลลอฮ์ตรัสว่า แท้จริงอัลลอฮ์ทรงรักผู้ที่กลับตัว และผู้ที่ชำระตนให้สะอาด และท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า ผู้ที่ละทิ้งบางสิ่งเพื่ออัลลอฮ์ พระองค์จะทรงตอบแทนเขาด้วยสิ่งที่ดีกว่า อัลลอฮ์รู้ว่าคุณสู้กับอะไรอยู่ รู้ว่ามันไม่ง่าย และเพราะมันยาก พระองค์จึงเตรียมรางวัลไว้มากยิ่งขึ้นสำหรับผู้ที่อดทน และผู้ที่ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ พระองค์จะทรงเปิดทางออกให้แก่เขา ความรู้สึกมันไม่ได้ผิด แต่การยอมแพ้คือสิ่งที่ทำให้เราห่างจากอัลลอฮ์ ถ้าคุณยังพยายาม อัลลอฮ์ก็จะไม่ปล่อยมือคุณเด็ดขาดค่ะ อินชาอัลลอฮ์